สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น SCB ภายใต้ชื่อบริษัท SCBX จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ เรามาพูดกันถึงผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น SCB นะครับที่ไม่ใช่ SCB บริษัทเดิมที่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน แต่คือเป็นบริษัท SCBX จำกัดมหาชนนะครับที่ หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็นยานแม่ก็ได้นะครับเพราะโปรเจกต์ของเขาก็มาประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ใช้ตัวย่อตัวใหม่นะครับก็คือ SCBB ก็กลายมาเป็นบริษัทย่อยของทาง SCB ในปัจจุบัน โดยที่ถ้าเราไปดูในส่วนของลักษณะธุรกิจของหุ้น SCB ในปัจจุบันนะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็ประกอบธุรกิจโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่น หรือที่เรียกกันว่าบริษัทโฮลดิ้งนะครับ โดยที่มีธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์เป็นบริษัทย่อยของตัวบริษัทที่ประกอบธุรกิจหลักนั่นเอง จะเรียกได้ว่าธุรกิจในปัจจุบันของหุ้น SCB จะไม่เกี่ยวกับธนาคารโดยตรงแล้วนะครับ จะเป็นการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทย่อยแทนแล้วณตอนนี้นะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของธนาคารนะครับ ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นธุรกิจหลักของตัวบริษัทอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่แนวทางในการดำเนินธุรกิจหลังจากนี้ไปของ SCB นะครับ ก็จะเน้นไปทางดิจิทัลแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการเริ่มต้นในหลายๆโครงการไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการริเริ่มและความคืบหน้าทางด้านดิจิทัลอื่นๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยตามรายงานงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 โครงการดังนี้นะครับ อันแรกก็เป็นในส่วนของ SCB 10X ก็มีการประกาศร่วมลงทุนรอบซีรีส์ B นะครับใน Sygnum ซึ่งเป็นธนาคารสินทรัพย์ดิจิทัลแบบครบวงจรแห่งแรกของโลก ที่มุ่งขยายการบริการสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อรองรับการเติบโตของเว็บ 3.0 ให้แก่ลูกค้าสถาบัน ต่อมานะครับ SCB 10X ก็ประกาศร่วมลงทุนต่อเนื่องใน Darwin Box ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มช่วยบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลสำหรับองค์กร เพื่อดันสู่ยูนิคอร์นรายล่าสุด ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Token X นะครับ จับมือกับ IAM ผู้ดูแลศิลปินวง BNK48 เปิดตัว BNK Governance Token Utility Token พร้อมใช้บนแอปพลิเคชัน IAM48 มุ่งสู่มิติใหม่ในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยด้วยโทเค็นดิจิตอล โครงการต่อมานะครับ ทางธนาคารก็ประกาศเข้าลงทุนเชิงกลยุทธ์จำนวน 100 ล้านเหรียญสหรัฐในอากูลากุ แพลตฟอร์มสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งสู่การเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีการเงินระดับภูมิภาค แล้วก็ Alpha X นะครับ ผู้ให้บริการทางการเงินเพื่อยานพาหนะหรู เดินเครื่องธุรกิจสินเชื่อยานพาหนะเจาะกลุ่มลูกค้ามั่งคั่ง พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ในการครอบครองยานพาหนะหรู ตั้งเป้าปี 2568 ดันพอร์ตสินเชื่อกว่า 20,000 ล้านบาท นี่ก็คือโครงการล่าสุดนะครับที่ทาง SCBX ได้มีการเข้ามาริเริ่มเข้ามาลงทุนเนาะเกี่ยวกับดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆโครงการที่เขาก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปหาข้อมูลได้เนาะ เรามาดูกันที่ผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับของหุ้น SCB เราจะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 41,917.80 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 11,192.86 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 3 บาทต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ก็ยังสามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับของไตรมาสที่แล้วนะครับ หรือว่าจะเอาไปเปรียบเทียบในไตรมาสเดียวกันของปี 64 ก็ได้นะครับ เพราะว่าผลประกอบการก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 Q1Q นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา 29.4% ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1% ถ้าเราย่อยลงมาดูในส่วนของรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับในงบผลประกอบการ เราจะพบว่ารายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัทก็จะแบ่งย่อยออกมาได้เป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็เป็นรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย ก็คล้ายๆกับงบผลประกอบการของหุ้นธนาคารนั่นแหละนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่ารายได้ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ Q on Q ก็ลดลงเล็กน้อยนะประมาณ 0.2% ในขณะที่ Year on Year นะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5.9% ในขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับในไตรมาส 1 ปี 65 Q on Q ก็ลดลงประมาณ 10.1% ส่วน Year on Year ก็ลดลงมาประมาณ 9.9% นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงมาเยอะมากเลย ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมานะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ก็ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าที่จะไปใช้บริการตรงหน้าสาขาหรือที่เคาน์เตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย พวกค่าธรรมเนียมค่าบริการอะไรพวกนี้ของตัวธนาคารนะครับ มันก็เลยลดลง ก็มีผลทำให้รายได้ในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ มันปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับ ในขณะที่ในงบไตรมาส 1 ปี 65 นะมีการสำรองผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจำนวน 8,750 ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งก็ลดลงมา 26.8% Q on Q นะครับ แล้วก็ลดลงมา 12.6% Year on Year ก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ในส่วนของการสำรองผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ในผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ซึ่งพอมีการหักสำรองน้อยลงนะก็มีผลทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราสังเกตจากในส่วนของกำไรจากการดำเนินงานก่อนที่จะมีการหักสำรองนะครับ เราจะเห็นว่าในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยน้อยกว่าเพื่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Q on Q หรือว่า Year on Year นะครับ แต่พอมีการหักสำรองน้อยลงเนี่ยมันก็มีผลทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ เราก็จะพบว่าในไตรมาส 1 ปี 65 ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 3.37 ล้านล้านบาท โดยที่คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 2.91 ล้านล้านบาท สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 459,912.80 ล้านบาท เราจะเห็นว่าในส่วนของหนี้สินรวมก็จะมีในส่วนของหนี้เงินฝากนะครับอยู่ที่จำนวน 2.5 ล้านล้านบาทนะซึ่งหนี้เงินฝากก็จะเป็นของส่วนธนาคาร โดยที่ธนาคารก็เป็นบริษัทย่อยของทาง SCB นะครับตามที่ผมพูดไปตอนแรกเลย สำหรับในไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าเงินให้สินเชื่อรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2.32 ล้านล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมา 1.1% Q on Q แล้วก็ 2.1% Year on Year นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นั่นเองนะ โดยที่ลูกค้าสินเชื่อส่วนใหญ่นะครับของตัวบริษัทก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งก็จะมีทั้งสินเชื่อเคหะ สินเชื่อเช่าซื้อ สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน แล้วก็สินเชื่ออื่นๆรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กลุ่มธุรกิจขนาดกลาง และก็ขนาดย่อม โดยที่เงินให้สินเชื่อรวมนะครับในไตรมาส 1 ปี 65 เขาก็มีการหักค่าเผื่อผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจำนวนประมาณ 147,605 ล้านบาท ซึ่งก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับในส่วนของการสำรองตรงนี้นะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆนะครับ ในส่วนของ Gross NPL Ratio ในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับก็อยู่ที่ 3.70% ก็ลดลงจากของไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ลดลงจากไตรมาสเดียวกันของปี 64 ด้วยนะครับ สำหรับค่า PE ในปัจจุบันก็ประมาณ 9 เท่านะครับ ส่วนค่า PBV ก็ยังไม่ได้มีการระบุออกมาเนาะ แล้วก็อัตราการจ่ายปันผลก็เช่นกันนะครับ ยังไม่ได้มีการ ระบุออกมา สำหรับปันผลล่าสุดของหุ้น SCB ในส่วนของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนเนี่ย ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมานะครับ เข้าไปดูในข่าวก็ยังไม่เห็นอะไรนะ ก็คือเข้าใจว่าเขามีการจ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ตอนที่เป็นธนาคารอยู่เนาะ ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดนี่คือหาไม่เจอเลยนะ ในเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ซึ่งราคาล่าสุดของ SCB ก็อยู่ที่ 108 บาทต่อหุ้นนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันนะครับสำหรับหุ้น SCB ซึ่งถ้าเราไปดูในกราฟของแอปสตรีมมิ่งนะ เข้าใจว่าดูไม่ได้เลยนะครับ กราฟอันเก่าของเขาตอนที่เป็นธนาคารนะครับ เหมือนเขาจะโชว์ให้ดูกราฟที่เป็นบริษัท SCBX อย่างเดียวเลย พยายามดูทุกอย่างแล้วนะครับ ซึ่งต้องออกมาดูในแอปข้างนอกนะ ถึงจะ พอดูได้นะ อันนี้ผมดูจากแอป eFin Mobile นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ตอนที่เป็นธนาคาร จนมาถึงตอนที่เป็นบริษัทนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงก่อนที่จะมาเป็นบริษัทเนี่ยราคาก็ร่วงไปแบบเยอะมากนะครับ จากการที่มันมีเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการ swap หุ้นนะครับ จาก ตัวธนาคารมาเป็น SCBX อะไรประมาณนี้ ราคาก็ลงไปเยอะมาก ก่อนที่ราคาจะมีการ เปิดแกลบขึ้นมานะครับ มาเทรดกันบริเวณ 115 120 บาทอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นราคาวันแรกของการซื้อขายของหุ้น SCB ในนามของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนนะครับ โดยหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าราคาก็เริ่มมีการซึมลงอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งล่าสุดคือราคาก็ ยืนเหนือแค่เส้น MA 24 วันนะครับ นอกนั้นคือหลุดหมดเลย และที่สำคัญคือตอนนี้ราคาก็เหมือนกับว่าลงมาหาแนวรับที่สำคัญนะครับ ในรอบที่ผ่านมา เราจะเห็นว่ามันเคยเป็นแนวต้าน แล้วก็เคยเป็นแนวรับที่มันเคยหลุดลงมานะครับ ในช่วงประมาณนี้ แล้วก็มันเคยเป็นจุดที่ราคามีการเปิดแก็บกระโดดขึ้นไปด้วย นะครับ ก็ถือว่า แนวรับบริเวณนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นแนวรับที่สำคัญก็คือ ห้ามหลุดนะครับ คือถ้าเกิดหลุดเนี่ยมีโอกาสจะลงไปต่อได้พอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแล้วมีการเด้งกลับขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีนึง เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันมีเหตุการณ์สำคัญเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นบางทีดูในส่วนของกราฟเทคนิค ประกอบมันอาจจะยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องปล่อยให้ราคามัน ดำเนินไปสักประมาณปีนึงอะไรแบบนี้นะครับ เราถึงจะเห็นภาพรวมของการปรับตัวของราคาได้มากกว่านี้นะครับ สำหรับ SCB นะในปัจจุบันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ